สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับชีวิตและครอบครัวในเรื่องของความเสมอภาคทางเพศนะครับ แล้วก็การวางตัวให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนักเรียนมาดูสไลด์นี้กันนะครับ ว่านักเรียนคิดว่าปัจจุบันเนี่ยเพศชายหรือว่าเพศหญิงเนี่ย มีบทบาททางสังคมมากหรือน้อยกว่ากันครับ นักเรียนตอบได้ไหมครับ ถ้ายังตอบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไปกัน ในสังคมไทยในอดีตเนี่ยนะครับ เพศหญิงเป็นเพศที่มีบทบาททางสังคมน้อยกว่าเพศชายนะครับ เนื่องจากมันมีสาเหตุมาจากหลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ ทั้งความเชื่ออะไรเอ่ยนะครับ แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยเพศหญิงนะครับ ก็เริ่มมีบทบาทนะครับ ทางสังคมเท่ากับเพศชายมากขึ้นนะครับ ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ดังนั้นเนี่ยความเสมอภาคทางเพศเนี่ยมันก็คือ การที่ชายและหญิงเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพนะครับ ในการแสดงออกซึ่งบทบาททางเพศของตนเองเนี่ยต่อสังคมได้อย่างเท่าเทียมกันนะครับ แต่ว่า ต้องอยู่ภายใต้กรอบที่เหมาะสมกับสังคม วัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีที่ดีงามของไทยด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูสไลด์นี้กันนะครับ ว่าสังคมในอดีตเนี่ยนะครับ กับปัจจุบันเนี่ยมันมีความแตกต่างของบทบาทหน้าที่ระหว่างเพศหญิงและเพศชายต่างกันยังไงนะครับ มาดูสังคมไทยในอดีตก่อนนะครับ เพศหญิงนะครับจะมีหน้าที่นะครับในการเลี้ยงดูบุตรนะครับ ส่วนเพศชายเนี่ยจะมีหน้าที่ทำงานหาเงินเพื่อมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ แสดงให้เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยผู้หญิงจะมีหน้าที่แค่อยู่บ้านนะครับ เป็นแม่บ้านทำงานบ้านอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ออกไปทำงานข้างนอกหาเงินนะครับ แต่ว่าเพศชายเนี่ยจะมีหน้าที่ ออกไปทำงานนะครับ เพื่อนำเงินเนี่ยมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ แสดงให้เห็นว่า ในอดีตเนี่ยเพศหญิงนะครับจะมีบทบาททางเพศที่น้อยกว่าเพศชายนะครับ เนื่องจาก ปัจจัยทางสังคมวัฒนธรรมนะครับ ทำให้เพศชายเนี่ย มีอำนาจมากกว่านั่นเองนะครับ มาดูยุคปัจจุบันนะครับ เพศหญิงนะครับจะมีหน้าที่นะครับเป็นแม่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็ออกไปทำงานนอกบ้านด้วยนะครับ ส่วนเพศชาย ก็จะทำงานหาเงินนะครับ เพื่อมาเลี้ยงครอบครัว แล้วก็มีหน้าที่ดูแลบุตรด้วยเช่นกันนะครับแสดงให้เห็นถึง บทบาททางสังคมที่เท่าเทียมกันนะครับของสองเพศนะครับ ครับจากที่ครูได้พูดมาข้างต้นนะครับ ว่าสังคมไทยในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันแล้วนะครับ เนื่องจากสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ย ความบทบาทและหน้าที่ของชายและหญิงเนี่ยมันมีหน้าที่เท่ากันนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางกลุ่มนะครับที่ยังไม่ยอมรับตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมานะครับ ในเรื่องของ ความเหลื่อมล้ำนะครับในสังคมนะครับ หรือว่าจะเกิดปัญหาการกดขี่ข่มเหงก็ได้นะครับ เพราะว่า สังคมไทยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ผู้ชายจะเป็นผู้ที่คุมอำนาจนะครับ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความรุนแรงตามมาได้นะครับ เมื่อบทบาทหน้าที่ของคนในสังคมเนี่ยนะครับ มีความเท่าเทียมกันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมารู้จัก การวางตัวให้เหมาะสมนะครับกับเพศนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการแต่งกายนะครับ แต่งกายให้สุภาพนะครับ เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับ รวมไปถึง แสดงกิริยาวาจานะครับ การกระทำและคำพูดนะครับ ให้อ่อนโยนนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับเพศกับวัยด้วยเช่นกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการวางตัวนะครับ ให้เหมาะสมกับเพศนะครับ เพศหญิงนะครับ เพศหญิงควร แต่งกายนะครับ ให้สุภาพเรียบร้อยนะครับ ไม่แต่งตัวล่อแหลมนะครับ หรือว่าโป๊เกินไปนะครับ ใช้วาจานะครับ ให้สุภาพ นะครับ สมกับเป็นกุลสตรีนะครับ ไม่หยาบคายนะครับ แสดงกิริยามารยาทที่เหมาะสมสุภาพนะครับ ไม่เสพสารเสพติด ควรมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ แล้วก็ไม่อยู่ตามลำพังกับเพศชาย2ต่อ2นะครับ ควรรักนวลสงวนตัว ต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของเพศชายนะครับ ก็คือควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะครับ สะอาด ใช้วาจาที่สุภาพนะครับ ไม่พูดจาก้าวร้าวนะครับ แล้วก็ แสดงความเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของการวางตัวต่อเพศตรงข้ามในฐานะคู่รักนะครับ ชายและหญิงที่มีความสัมพันธ์ในฐานะคู่รักเนี่ยนะครับ ก็ควรจะศึกษาอุปนิสัยนะครับ ค่านิยม ความต้องการ ความชอบนะครับ เพื่อให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ให้สานสัมพันธ์ต่อไปได้นะครับ ทั้งนี้นะครับทั้งชายและหญิงเนี่ยก็ควรที่จะวางตัวนะครับกับ ญาติของทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างญาตินะครับก่อนที่จะแต่งงานนะครับ ซึ่งเพศชายเนี่ยก็ควรที่จะให้เกียรติผู้หญิงนะครับ ไม่ล่วงเกินนะครับ ผู้หญิงก็ควรที่จะยกย่องนะครับ แล้วก็ให้เกียรติผู้ชายด้วยเช่นกันนะครับ ครับสรุปนะครับ การที่ชายและหญิงเนี่ยนะครับมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งบทบาททางเพศของตนเองต่อสังคมได้อย่างเท่าเทียมกันเนี่ยนะครับ ทุกคนนะครับก็ควรที่จะให้ความสำคัญนะครับ ต่อความเสมอภาคทางเพศ ว่าจะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันในแง่ของความเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็ ยังช่วยลดปัญหาการกดขี่ข่มเหงปัญหาการใช้ความรุนแรงนะครับ ให้น้อยลงได้นะครับ ทั้งนี้นะครับก็จะต้องปฏิบัติตนนะครับ ให้อยู่บนรากฐานของการวางตัวให้เหมาะสมกับเพศนะครับ แล้วก็ เพศตรงข้ามด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับครูขอ จบไว้เท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ